แหมเอาละครับคุณผู้ชมครับ คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแม่ เดาไม่ถูกจริงๆนะ ว่าหลังจากที่มาออกสงครามความรักแล้วเนี่ย หลังจากนี้ไปเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับผมนี่เลยของเพชรคุณเพชรจ้ากับน้องนิวเคลียร์
ถูกต้อง
เพชรจ้าเพชรจ้านี่นี่นี่
เอ อเออแต่ที่แน่ๆวันนั้นกูรูความรักของเรานะคะคุณพีเคเอามีดแทงคุณเพชรไปเยอะเหมือนกันนะคะ
อ่ะ ครับ อืม <laughs> โอ้แทงกันเละเลยครับวันนั้นนะจำได้โอ้โหเลือดสาดนะ
เออ ใช่ ค่ะ
คือเขาชอบบอกเขาชอบคบเด็กแต่เขาอ่ะชอบพยายามทำให้เราอ่ะมีเหตุผลเหมือนเขาทั้งทั้งที่เราเด็กกว่าเขาเป็นสิบปีอ่ะทุกคนมีความรู้สึกอยู่แล้วแหละนี่ว่ารู้สึกหิวรู้สึกไม่อยากไปทำงานรู้สึกอยากนอนมีความรู้สึกเขาก็มีความรู้สึกแต่บางทีความรู้สึกของเราอ่ะมันดูงี่เง่าในสายตาเขา
เออ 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 โอ้
เขาก็จะแบบใส่ละปัญญาอ่อนปะเนี่ยเป็นเด็กโตได้แล้วนะเออแบบ
อืม
รำคาญเนี่ยมางี่เง่าได้ป้าโน่นนั่นนี่คือบางทีแบบอย่างเงี้ย
แรงที่สุดคือ
พี่ก็เป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดคบไม่ได้ก็เลิกเออถ้าทนไม่ได้ก็เลิกไปดิไม่ได้แบบขอให้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็เป็นอย่างเงี้ยพี่เปลี่ยนไม่ได้เออแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมต้องพูดกันขนาดนี้
อุ้ย
เราแค่ความรู้สึกของผู้หญิงคนนึงที่อยากให้แฟนสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องแบบถึงขั้นให้แบบ
อืม
ทนไม่ได้ก็เลิกอะไรอย่างเงี้ย
เราเคยพูดประโยคแบบนี้กับเพชรจ้าไหม
เคยพอเขาพูดก่อนถ้านิวมันเด็กเกินไปถ้านิวมันเง่าเกินไปพี่ก็ไม่ต้องคบก็ได้เราจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเออเลิกเลิกอะไรเงี้ยก็ต่างคนก็ต่างไม่คุยแต่วันต่อมาเขาก็จะมาเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม อืม
ภาษาผู้ชายก็คือง้อนั่นแหละเนียนๆนะ
ไม่งอ
ไม่ใช่ไม่
ความรู้สึกเรามันแย่ไปแล้วไง
เฮ้ย
มันแย่ไปแล้วมันควรจะแบบมาทำให้หายแต่เขาก็จะแบบว่าทำไมพี่ต้องทำให้หายมันไม่ไม่ใช่ความผิดพี่ซะหน่อยเราเสียใจเองแล้วก็ต้องหายเองดิ
เออ
ไม่ได้เราหายเองไม่ได้เพราะเราไม่ได้เสียใจเอง
เออมันไม่ได้ ใช
เธอเสี่ยใจของเธอเองฉันไม่ทำอะไร
เนี่ยคือมันเรื่องมันส่วนมากมันจะเกิดขึ้นจากเรื่องเล็กๆเล็กมากๆอย่างเช่นอ่ะ
เรื่องเล็กๆ สิวๆ
อืม
เราไม่ได้เจอกันนานนี่ไปทำงานต่างจังหวัดแล้วกลับมา
อืม
เราไม่ได้เจอกันแบบเป็นอาทิตย์มีช่วงนึงที่เราไม่ได้เจอเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยนิวอยากเจอเขามาก
อืม
ความรู้สึกของผู้หญิงเนาะมันอยากเจอมากมันอยากเฮ้ยตัวเองนู่นนี่ไปกินข้าวดูหนังหรือว่าไม่ต้องไปไหนก็ได้อยู่ด้วยกันก็ได้อะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกเขาคืออยากอยู่บ้าน
อ่า
เคยไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเคยเป็นหรือเปล่าคือทำงานหนักๆอ่ะวันนี้วันอาทิตย์ฉันอยากอยู่บ้านนอนจิบกาแฟอ่านหนังสืออ่ะ แต่แฟนอยากจะไปช้อปปิ้ง
อืม
ไม่ไปนี่คือแรกๆนะเพราะว่าฉันอยากอยู่ในพื้นที่ชาร์จพลังของฉัน
แรกๆอืม
ใช่
อย่างที่บอกอะนะเรื่องมันไม่ได้ร้ายแรง
ไม่มีไม่มีร้ายแรง
แต่สิ่งที่ทำให้เราเจ็บช้ำและจำตลอด
คำพูด
กระทบกระทั่งทางจิตใจ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ผู้หญิง
พูด
ใช่ไหม
อะอารมณ์มันอ่อน
เขาเซนซิทีฟ
แรงๆ
ไหว
มากใช่
เขาก็รู้แต่เขาก็พูดเขาเคยพูดออกมาว่าเวลาเขาโมโหมากๆอ่ะถ้าเถียงกับเราเขาโมโหมากถ้าเขาปรี๊ดแตกอ่ะ
เฮ้ย นี่
ร่างกายเขาจะบอกให้พูดยังไงก็ได้ให้มันเสียใจให้มันเจ็บที่สุด
ทำไม
ผมจะบอกตลอดตรงนี้มันคือกองไฟ
เออ
พยายามช่วยดับหน่อย
อ่า
ปวด
แต่ถ้าเกิดโยนเศษไม้เข้ามา
อืม
แล้วก็ยังโยนอยู่เนี่ย กูระเบิดอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่พี่ใช้คำนี้เอาแบบเรื่องเรื่องงี่เง่าของเขาที่เรารู้สึกว่าแบบอือหือ
อ่ะโอเคผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเหนื่อย
เออ
ถึงบ้านแล้วเนี่ยถ้าลงเตียงปุ๊บผมหลับ
อืม
อ่า เป็นมาชาติหนึ่งแล้ว
อืม
เขาจะมีข้อแม้
ว่า
ก่อนตัวเองนอนต้องโทรมา
ถึงบ้านโทรมา แต่เขาให้สัญญานะเขาสัญญา
เข้าใจพี่ แต่ผมทำไม่ได้ผมทำไม่ได้ทำไม่ได้จริงๆ
แต่รู้ใช่ป่ะว่าเขาห่วงคือที่โทรเนี่ยไม่ได้ไม่
โทรกลับแต่บีบีมา เขารำคาญเขาไม่รู้ว่าห่วงหรอกเขารำคาญ
ไม่แต่รู้เขาไม่เขาไม่ได้เช็คว่าไปแอบแซบที่ไหนจะต้องอยู่ในกรอบแบบนั้นเขาแค่ห่วงว่าอยู่ถึงบ้านแล้วหรือยังแค่นั้นเอง
ใช่เขาเป็นห่วงแต่ว่าผมอะรู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ไม่ถนัดเรื่องพวกนี้อะไม่ถนัดว่ารายงานอะผมเป็นคนไม่ชอบรายงานจริงๆรายงาน
แก้ปัญหาง่ายๆเลย
อืม
ถ้าไม่ต้องห่วงอะไรขนาดเนี้ยคือไม่ต้องโทรก็ได้ติดกล้องไว้ห้องรับแขก
อืม
เดินผ่านไปเขาเห็นเลยถึงปุ๊บ
บ้าเหรอ
ปึ้งเอาแค่ห้องรับแขกนะห้องรับแขกเลย
นั่นก็น่ากลัวเกิน
เมื่อกี้น้ำตาคลอ ตอนนี้เพชรจ้าน้ำตาคลอแล้ว แค่ให้ติดกล้องเที่ยวแล้วตอนนี้เพชรจ้าน้ำตาคลอแล้วโอเค
ก็แค่บอกแล้วว่าวิธีง่ายๆคือกดเขายังไม่กดนะ
เฮียบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ก็แก้กันต้นเหตุก็แก้กันที่ปลายเหตุ
อ่ะ
ไปชี้โพงให้กับลอกอีก
แต่ผม แต่ผมแนะนำว่าให้ให้แก้ที่ต้นเหตุ
คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนมีอีโก้สูงป่ะ
ผมมาสูงมาก
ทะลุกำแพงเอ้ยทะลุ
เออ
สูงเลยเป็นพีระมิดเลย
เพดาน
อันนี้รู้ใช่ไหมนี่รู้ตัว
ผมรู้ผมรู้
อ๋อ
ใช่
แต่ถ้าเกิดไม่มีอีโก้สูงเขาก็ไม่สามารถจะรับงานได้เยอะขนาดนี้เลย
อื
มันต้องมีความมั่นใจในตัวเองความมั่นใจมาด้วยอีโก้อีโก้มันก็จะทำให้กระทบถึงใครหลายคนด้วย
ม
อ้าวแล้วทำไมพี่
แต่
อืม
พีเคก็รับงานเยอะทำไมพี่พีเค
พี่อายุพี่อายุมากเขาเยอะไงพี่ตอนนี้พี่เริ่มรู้แล้วว่าพออายุถึงถึงจุดหนึ่งน่ะจะเริ่มปล่อย
อาจจะไม่จำเป็นก็ได้
อ่ะจะจริงๆนี่จะเริ่มปล่อยอีกหน่อยอีกหน่อยพระเจ้าเป็นเหมือนกันอีกหน่อยก็จะเริ่มปล่อยสมมติน้อง
ใช่ไหมอืม อืม
แฟนเขาดุมากครับเขาเลยอีโก้หาย
พูดมา
อ๋อเหรอครับ อ๋อ เขาเรียกเขาเป็นพี่เลยเหรอครับ
เรา
เขาเป็นน้องไปเรียกเขาเฮียตายแล้ว สงครามจริง ๆ แล้ววันนั้นประเด็นแรกของเราก็คือ คือความความรู้สึกคือเหตุผลของผู้หญิง
ซึ่งมันเป็นเรื่องจริง มันเป็นเหตุผล
ใช่ไหม
มันคือความรู้สึกเหตุผลอยู่แล้ว เพราะมันคือความรัก เข้าทางเข้าข้างเต็มที่
เหรอ
เข้าข้าง
ไปดูกันครับว่าคู่ของเพชรจ้ากับนิวเคลียร์จะเป็นไง
อัปเดตชีวิตรักตอนนี้นะคะ ก็ happy ดีค่ะ มีความสุขดีนะคะ ก็เข้าสู่ปีที่สี่แล้วค่ะ ก็ไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับรู้จักกันมากขึ้น แล้วก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นค่ะ
ชีวิตรักเลยครับเหมือนเดิมครับก็ เรียกอะไรนะอยู่ดีกินดีมีความสุขครับ
ที่เขาเคยบอกว่าเรางี่เง่าตอนนี้เขาก็ยังบอกว่าเรางี่เง่าอยู่ค่ะ ก็ มันก็เป็นนิสัยอะเนาะนิสัยของผู้หญิงทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีผู้หญิงคนไหนไม่งี่เง่าเราก็ไม่เคยเจอนะ เพื่อนเราก็ถูกแฟนทุกคนบอกว่างี่เง่าหมด แต่เรางี่เง่าแค่ไหนเขาก็ไม่ไปไหนมันก็โอเค
น้องยังงี่เง่าอยู่ไหมเหรอครับ จริงๆผมว่า หลังๆมานี้ไม่เห็นมีอะไร ทะเลาะกันเลยนะไม่ไม่ค่อยทะเลาะแต่ความงอแงของผู้หญิงมันก็มีตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ก็แต่ไม่เคยหลังๆนี่ไม่มีทะเลาะเลยนะครับอาจจะชินแล้ว
หลังจากออกรายการแล้วมีเหตุการณ์ไหนที่ทะเลาะกันหรือเปล่าล่ะคะไม่มีนะคะ วันนั้นมีแค่วันนั้นแหละที่ถ่ายรายการนั่นแหละที่บึนๆกันทะเลาะกันแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้วค่ะ
เรื่องที่น้องนิวเคลียร์ชอบน้อยใจพี่บ่อยๆโอ้ยเดี๋ยวนี้พี่ประพฤติตัวดีแล้วไม่มีอะไรต้องน้อยใจแล้ว ใช่สบาย
นิสัยที่เขาไม่ค่อยง้อเราเหรอ ก็ดีขึ้นนะเหมือนเรื่องบางเรื่องที่เราคิดว่าเดี๋ยวเขาต้องแบบว่าเรางี่เง่าแน่เลยหรือว่าเดี๋ยวเราต้องงอนกันแน่เลยอย่างเงี้ยก็ไม่เขาก็แบบยอมเรามากขึ้นเออใช้คำว่ายอมเรามากขึ้นมากกว่า
เรื่องที่งอนนิดนิด ถ้าบอกว่าไม่มีอ่ะมันจะเชื่อกันไหม ไม่มีนะเดี๋ยวนี้นิวไม่เห็นงอนอะไรพี่เลย หรือว่าพี่น่ารักขึ้นก็ไม่รู้ก็เลยไม่ต้องงอน
อาจจะน้อยลงอ่ะไม่ได้แบบถ้าเมื่อก่อนงอนงองแงก็จะเหมือนเรียกร้องให้เขาแบบมาง้อเลยอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็จะหายด้วยตัวเองง่ายขึ้นค่ะ
นี่ ออกรายการทีวีมาสิบกว่าปีมุมนี้คือมุมที่ผมนั่งประจำครับวันนี้ก็บอกว่า ฝั่งนี้คือมุมสวยของเขา ถ้าวันนี้ผมออกทีวีแล้วไม่หล่อก็เพราะว่าเรื่องนี้แหละครับ
ยอมมาตลอดสี่ปีเวลาไปถ่ายรายการนะต้องแบบยอมอยู่มุมไม่สวยอย่างเงี้ยคนเราจะมีมุมสวยใช่ไหมคะจะถนัดมุมนี้พี่เพชรก็จะชอบแบบเอ้ยพี่หล่อฝั่งนี้ขอพี่เถอะอะไรเงี้ยมันก็อ้าอ้าอ้าตัวเองเป็นคน
เอ้า เพราะตัวเอง ตัวเองสวยทุกมุมไหมเหรอ
อ๋อก็เห็นพี่เพชรเป็นคนขี้เหร่ก็โอเคให้เขานะ
เห็นบอกว่าสวยเห็นบอกว่าสวยทุกมุมไอ้ผมเนี่ยหล่ออยู่ด้านเดียว
<laughs>
โหลเอ้ย
อาณาผัดผัดกัน
เออเออเออ
<laughs> ทำตัวดีขึ้นพี่เพชรจ้าทำตัวดีขึ้นค่ะยอมมากขึ้นอะไรที่แบบว่ารู้ว่าจะทะเลาะกันอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าตัดปัญหา
ฮ่าฮ่า เอออห่อหมกไปด้วย อย่างที่บอก
<laughs> ดีมาก เขาตามใจเรามากขึ้นดีหรือเปล่ามันก็ต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะมันไม่เสียหรอกค่ะเพราะบางทีเราก็รู้ว่าที่เขาตามใจเนี่ยเขาไม่ได้อยากตามใจหรอกแต่เขาก็ไม่อยากมีปัญหา
เออใช่รู้ไว้ก็ดี
เราก็ อืมก็ดีถ้าเป็นสมัยก่อนนะนิวก็จะแบบนี่ยอมเพื่อแบบไม่อยากทะเลาะหรออะไรอย่างเงี้ยก็อย่ายอมเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงจะกัดแบบนั้นนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็อ๋อเขายอมเราก็ดีแล้วแหละ
งานที่มีสาวเยอะ เขาไม่ปล่อยผมไปหรอก
พี่เพชรก็ตัดปัญหาไม่อยากให้เรามันนอยที่หลังก็ไปด้วยกันเลย
ได้ ตอนนี้ก็เชียร์ครับให้ซื้อบ้านใหม่อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยข้างร้านพี่ปังเลยสบายแล้ว เพราะว่าบ้านเก่าไกลจริงๆนะครับหนองจอก ก็บางทีไปส่งเองไม่ได้ก็ต้องให้คนรถไปส่งอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ไปส่งทุกครั้งนะครับไม่ใช่ว่าคนดูดูว่าโอ้โหพระเจ้าไปส่งแฟน
<laughs>
คือถ้าตัวไม่ไปก็มีคนรถไปส่งตลอดนะครับเออก็ตอนนี้ย้ายบ้านแล้วนะครับ
สบายแล้วค่ะ
สบาย สิบนาทีถึงแต่ก่อนไปกลับสี่ชั่วโมง
ดีนะ
อื
ดีนะ
ม
คือยังดีอยู่
จ้ะก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่แบบมา ได้มาเป็นแขกในสงครามความรักของเราแล้วก็แบบกลับออกไปด้วยพัฒนาการที่ดีขึ้นของความรักของของเขาเองอ่ะเออ
ใช่อะอย่างคุณเพชรจ้าก็แบบตามใจมากขึ้นอาจจะแบบพูดไม่ดีลดลง
ครับ อ่า
เพราะเขาเป็นคนบอกเองว่าเขาอะปากอู้
จ้ะ ครับผม
นะคะ
พี่ปางเองอ่ะได้มีโอกาสไปเจอเพชรจ้า
อืม แล้วเป็นไง
เมื่อเมื่อหลังจากที่ออกรายการไปแล้วนะครับผมก็ถามเฮ้ยเป็นไง
ค่ะ อืม
เขาบอกดีพี่ดีทุกอย่างดีขึ้นบอกว่าที่ดีขึ้นก็เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะก็ก็คือแบบเหมือนกับว่า
อืม ค่ะ
เอ่อฟังรับฟังมากขึ้นแล้วก็ไม่ดุ
อืม
มากนักแล้วก็แบบตามใจมากขึ้น
ใช่ ส่วนตัวนิวเคลียร์เองเนี่ยพออย่างที่เราเคยพูดไปแหละผู้หญิงอะจริงๆพอแบบรู้สึกว่าผู้ชายยอม
อืม ครับ
เขาก็ปรับตัวที่จะอ่อนลงด้วยคือเหมือนกับว่าจริงๆเอาแต่ใจเพราะอยากให้ผู้ชายแบบยอมแต่พอยอมเสร็จแล้วเขาอาจจะแบบโอเคงั้นไม่เป็นไรก็ได้จ้ะเข้าใจนะจ๊ะมันก็เลยดีทั้งสองทั้งสองฝ่ายแล้วขอให้อยู่ในลูปนี้นานๆนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับอืมอย่าเพิ่งกลับไปเป็นแบบเดิมนะ
อืม อื ม อืม ครับอย่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะอืมอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าช่วงหน้าเนี้ย คู่เนี้ยโอ้โห